วันนี้มีอีกหนึ่งอาการนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าที่อาจจะเจอกันบ่อยๆ มอเตอร์ทำงานจานปกติหมุนทุกอย่าง แต่เวลาเอาน้ำใส่ผ้าใส่ มอเตอร์ไม่สามารถปั่น ผ้าได้ที่อาการเบื้องต้นนะครับก็ ปิดสวิตช์ ตัวนี้ ก็แกะ ตัวนี้มันจะมีตัวครอบหัวน็อตอยู่ นี่นะครับ แกะมันออกมา จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัว ไขน็อตตัวนี้ออกมา มันจะมีน็อตตัวนี้นะครับออกมาแล้ว แล้วก็ยกไอ้ ฝานี่มันออกมา จาน หลุดออกมาแล้ว ทีนี้มาดู มันจะมี ตัวนี้ครับมันจะมี เดือยของมันอยู่ ก็คือมันสึกออกไป ปกติมันจะเป็นเหลี่ยม จับกับตัว หัวแกนตัวนี้ ทีนี้มันหายไปหมดแล้วกลมดิกเลย มันก็เลยมอเตอร์ทำงานตัวนี้ทำงานแต่ว่าถ้าใส่ผ้าใส่น้ำไปแล้วมันจะรูดมันจะไม่หมุน ไม่สามารถซักได้ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ พอดีไปซื้อ ใหม่มาหนึ่งตัว แต่มันหารุ่นตัวนี้ไม่ได้ละ ซื้อของเทียบมา จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่จะเป็นสี่เหลี่ยม นี้อันเก่ามันจะเป็นกลมเลย คือมันไม่สามารถล็อกได้ หมุนได้แต่ว่ามันไม่มีถ้ารับน้ำหนักผ้ากับน้ำเยอะๆมันหมุนไม่ได้มันไม่มีตัวล็อกมันไม่มีเหลี่ยมหมดเหลี่ยมตัวนี้ ครับแล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนตัวนี้ใส่ ก็ปกติครับเหมือนเดิม แต่มันตรงเหลี่ยม ตรงเหลี่ยมก็ ตัวนี้จะเป็นของเทียบนะครับของเดิมมันไม่มี ซื้อของเทียบมา ก็ขันน็อตลงไปเหมือนเดิม ขันแน่นๆหน่อยนะครับ เสร็จ ลองเปิดดูครับ โอเคครับขอจบไว้แค่นี้นะครับใช้ได้ครับ